มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมากันคู่เลยครับ โอ้โห ลุยป่าครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห เหินครับเหิน ดำไปหายลำแล้วก็เหินขึ้นมาครับโอ้โห สุดยอด ลุยป่ากันหน่อย อ้าว ถอยครับถอย อ้าวเดินหน้าต่อครับอืด เหาะเลยครับเหาะเลยฮึบโอ้โหโอ้โห มาครับเหาะเลยฮึบฮึบ โอ้โหโอ้โห เพลาขาดไปแล้วครับโอ้ยน่าจะเพลาขาดฮะ ฝีหมุนวีดเลยครับ โอ้ย สุดยอด
8 9 9ครับ10860
โอ้โห ดูเหมือนเพลากลางจะขาดนะฮะท่อนหลังครับแค่ตึบเดียวโอ้โห สุดยอด
เอาขาดดีกว่ามีหน้าเลยวิ่งช้าเอาออกไป
เพลาขาด <laughs> สุดยอดครับสุดยอด
คันต่อไปเข้ามาครับหมายเลข
พาเพื่อนๆมาชมรถแข่งครับโอ้โหปานจริงๆครับรุ่นนี้ครับ <laughs> ลุยป่าครับ สุดยอด